ทำไมอัญมณีโอปอถึงเป็นอัญมณีชนิดเดียวที่มีการเหลือบแสงสีรุ้งได้ วันนี้ไปลองฟังกันนะคะ โอปอเป็นแร่อสัณฐานนะคะ หรือว่าเป็นแร่ที่ไม่มีรูปผลึกค่ะ หรือเรียกว่า amorphous นั่นเองค่ะ ลักษณะการเกิดนะคะ มักจะเกิดเป็นกลุ่มก้อนลักษณะคล้ายพวงองุ่นค่ะ Precious Opal เนี่ยจะเกิดจากการที่ซิลิก้าเจลนะคะ ซึ่งมีขนาดเล็กมากๆ เป็นทรงกลมนะคะ ขนาดเล็กประมาณ 150 ถึง 300 นาโนเมตรนะคะ แล้วก็เกาะกลุ่มกันเป็นรูปทรงลูกบาศก์ค่ะ ซึ่งกลุ่มก้อนหน่วยเล็กๆ นั่นเองนะคะ ที่เกาะกลุ่มกันเนี่ยจะเกิดการหักเหแสงนะคะทำให้เกิดการเหลือบแสงในลักษณะสีรุ้งนะคะ ซึ่งเรียกว่าโอปอเรสเซนต์ในโอปอนั่นเองค่ะ ซึ่งค่าความแข็งของอัญมณีโอปอนั้น จะมีค่าความแข็งอยู่ที่ประมาณ 2 ถึง 2.25 ค่ะ นับว่าอ่อนมากๆเลยนะคะ ดังนั้นการสวมใส่โอปอนะคะ จะต้องมีความระมัดระวังค่อนข้างมากนะคะ เนื่องจากว่าความแข็งของเขาค่อนข้างจะน้อยนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนประกอบเป็นน้ำอีกด้วยนะคะ ดังนั้นจะต้องมีความระมัดระวังในการใส่ด้วยค่ะ